ครับกราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเราพบเจอกันอีกเหมือนเดิมนะพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หก แอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับพี่ แล้วก็มีหลากหลายกันเหมือนเดิมนะครับพี่ๆครับผมมีแผ่นปั๊ม รุ่นแรกๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ครับ นี่ปั๊มนูนเก่ามากเลยครับพี่ หายากนะพี่นะ หายากนะครับ สวยมากเลยครับพี่ นี่ครับพี่ น่าใช้ นี่ครับพี่น่าใช้มากครับ นี่ครับบางคนเขาว่าเอาไปใส่กรอบเอาขึ้นหิ้งอะพี่ นี่สุดยอดเลยจ้ะพี่จ๋า เดิมๆเลยครับ หลวงปู่ทิม พันห้าครับพี่ หนึ่งพันห้าร้อยบาท พี่ พระงานประกวดนี่ครับของผมเองนะ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับพี่ ติดที่หนึ่ง นี่ประกวดที่เซ็นทรัลนะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับต้นราม่าครับ เอามาแบ่งปันให้ แบ่งปันให้ครับพี่ ไปดูครับ เนื้อเขียวอมเหลืองเนี่ยครับพี่ จอบใหญ่ครับ นี่ห่วงปิง ห่วงปิงสวยๆเลยครับพี่ เนี่ย จอบใหญ่ครับพี่ สองพันครับ สองพันบาท อันนี้ ยังมี พิมพ์นิยมครับพิมพ์คิดตาเขาก่อนขายไปแล้ว แบ่ง ไปแล้วครับนี่ครับ ตัวลาม่า พิมพ์นิยมครับพี่ เขียวอมเหลืองครับ คมๆเลยครับนี่ เป็นพิมพ์มือรองนะครับ สองพันบาทครับพร้อมใบประกาศครับ และอีกหนึ่งอิงกล่องหลวงพ่อทาพี่ หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกรุ่นแรก แป๊บนะครับพี่ นี่ครับ สองพันบาทครับ สองพันบาทครับพี่ สวยๆทั้งนั้นนะครับพี่พี่ครับ สายพระกุไม่ควรพลาด หมดแล้วนะพี่ มีอยู่เท่านี้ครับพี่พี่ดูครับ องค์นี้เลี่ยมเงินนะครับ เก็บได้รีบเก็บไม่มีแล้วพี่ พระล่วงครับพี่ดูครับ องค์นี้เป็นสนิมแดงลูกว่านะครับ หนึ่งในเป็นจ่าภาคีเลยครับพี่ นี่ครับใหญ่แมงมุมแตกเพียบเลย ผมเห็นเซียนใหญ่ล่าสุดเขาซื้อกันหลายแสนเลยพี่ เห็นก็ทำคลิปมา นี่ ยังสวยเลยครับพี่พี่ดูครับ ใหญ่แมงมุมแตก เลี่ยมเงินองค์ใหญ่อะพี่เลี่ยมเงินก็แพงหน่อย นี่ครับ มีองค์สุดท้ายพี่ และอากาศเก็บไว้ใช้เนี่ยฮะ เดี๋ยวเอาขายดีกว่าครับขายทั้งหมดแล้วเนี่ย สวย นี่สุโขทัยครับ สามพันเก้าร้อยบาท เพราะองค์ใหญ่พี่องค์ใหญ่ เลี่ยมเงินก็สองพันแล้วพี่พาอีก สวยจริงครับ สวยจริงครับ แล้วก็นี่ครับพี่ อือ นี่ดูง่ายสบายตาด้วยครับ ชินเงินครับพระมเหสวน กูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุสุพรรณบุรี นี่ครับ พิมพ์ยอดนิยมครับ เลี่ยมเงิน สวยจริงครับ นี่ โอ้โหสวยจริงครับ องค์นี้สามพันห้าร้อยบาท ชอบโทรครับแล้วก็ องค์นี้เก้าร้อยครับพี่ ไม่ได้เลี่ยม ได้บ้านมา นี่สนิมแดงไขงัวครับ เมื่อกี้สนิมแดงลูกว่า ไขงัวครับพี่ เก้าร้อยบาท สุดยอดจริงครับสุดยอดจริงครับพี่ ผมมีสมเด็จวัดระฆังครับ โอ้โหนี่ วัดพลังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอีกแล้วนี่ฮะวัดระฆัง จับมาส่องปุ๊บพลังมาปั๊บ พิมพ์ใหญ่ อกตัน หนึ่งพันห้าร้อยบาท นี่ครับวัดระฆังอีกหนึ่งองค์ครับ องค์นี้จะแกะกล้วย หนึ่งพันห้าร้อยบาทสวยทั้งคู่เลยครับพี่ สวยจริงครับ สวยมากๆ ผมมีนี้ด้วยครับพี่ นี่ ราหูอมจันทร์ครับ หลวงพ่อน้อย นี่งาแกะนะครับพี่ หนึ่งพันแปดร้อยบาท หนึ่งพันแปดร้อยบาทสวยจริงครับ อันนี้ครับ หลวงพ่อเดิมครับพี่ ช่ำๆเลย ช่ำๆเลย ขึ้นขอได้เลยครับ สองพันห้าร้อยบาท สองพันห้าร้อยบาท เบอร์เดิมครับพี่ศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้าหกครับพี่ นี่ครับ เป็นกลางครับโอ้โหโคตรสวยเลยพี่ เนื้อเนื้อยอดนิยมนะครับพี่เนื้อเนื้อชมพู สวยครับ นี่ครับ เจ็ดร้อยบาท เรามีเรามีถูกมีแพงนะพี่นะ โอ้โหนี่พี่ ทองแดงกระไหลทองครับ เสือหมอบใหญ่ครับพี่ วัดกาหลงครับ เจ็ดร้อยบาท มีเหรียญหลวงพ่อลีด้วยนะพี่ นี่สวยมากเลย เจ็ดร้อยบาทโอ้สวยครับพี่สวยคนสวยฮะสวยจริง สวยใจละลายแล้วครับพี่ พี่ พี่ดูนี่ พระรอด เนื้อเขียวมอย พี่ดูครับ สวยชัดเจนครับ พิมพ์ใหญ่นะแก่งนะพี่ นี่โคตรแก่งเลย มีตลับไม้ด้วยเนี่ย ตลับอย่างเดียวใบละพันแล้วพี่ แต่ไม่เอาครับอันเนี้ยพร้อมพระไปเลย เก้าร้อย เก้าร้อยพระรอดอย่างเดียวก็คุ้มแล้ว พระรอดอย่างเดียวก็คุ้มแล้วพี่ แล้วเนี่ยพี่นางพญาเนี่ยครับโอ้โห นี่พี่ จะบอกใครเราองค์เนี้ยพิมพ์สังคติ มวลสารเพียบ นี่สังคติพี่ โคตรมันเลยเนี่ยฮะ ตลับอย่างเดียวใบละพันแล้วพี่ เดี๋ยวเก้าร้อยพร้อมตลับไปเลย ปุสุกครับ รัศมี สวยจริงเก่าปึก นี่ เก้าร้อยบาท สวยจริงครับ สวยจนใจละลายครับพี่ นี่ หลวงพ่อกลวยครับพี่ บูชาครูครับ เจ็ดร้อยบาท พี่ แจกแม่ครัวครับ พระแจกแม่ครัวหลวงปู่สุขครับผมคุกรักโคตรน่าใช้เลยพี่ นี่สุดยอด สุดยอด เจ็ดร้อยบาทพอ อยากขายเจ็ดร้อยโอ้พี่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 นี่รูปถ่ายรูปถ่าย ถ่ายปู่สุข นี่ประหลอดเพียบ นี่หาโคตรยากเลยพี่ ดูดูความเก่าสิ ไปเลี่ยมทองนะพี่นะ นี่ ถ่ายปู่สุขพี่ ชัดเจนเลย จานเจินชัดเจน หายากครับพี่ หายากจริงรูปถ่ายเนี่ย นี่ขอพันหนึ่งพี่ หนึ่งพัน โอ้สุดยอดแล้ว สุดยอดแล้ว สุดยอดจริงๆครับพี่ นี่ครับ ปิดตาผงคุกรักครับพี่พุงป่องเล็ก หลวงปู่สุขเหมือนกันพี่ เป็นพิมพ์พุงป่อง โอ้โหสวยมาก เก้าร้อยบาท เก้าร้อยบาทครับพี่โอ้นี่พี่ตะกรุด ตะกรุดสร้อยคอพระเดิม นี่ครับสอง สี่หก แปดสิบ สิบสอง สิบสี่สิบหกดอก ห้อยเป็นสร้อยคอเลยครับพี่ นี่ น่าใช้มาก สิบหกดอกพี่ ขอเก้าร้อยแล้วกันเก้าร้อย ประเดิม เก้าร้อย นี่ครับพี่พระเดิมครับ พิมพ์เอโคตรสวยเลยครับพี่ดูครับ ไม่มีคำบรรยายเลยครับพี่ตาเป็นเม็ดเลยครับ พี่ดูครับ ได้จากบ้านเนี่ยผลมาเนี่ยสวยจริงครับพี่ดูข้างครับ โอ้โห นี่ครับพี่ไปดูด้านหลังครับ นี่ครับ เก่าถึงยุคครับพี่โอ้โห นี่ครับข้างครับ นี่ครับ โอ้โห สวยมาก หนึ่งพันห้าร้อยบาท หลวงพ่อเดิมองค์นี้ขอหนึ่งพันห้าร้อยพี่ สวยจริง สวยจริงครับ หลวงพ่อเกษมครับ โอ้โหพ่อเกษมกำลังมาแรงเลยพี่ ขอเก้าร้อยกันเก้าร้อยแล้วกันพี่ อ๋อนี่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 พ่อเดิม นี่พ่อเดิมครับ ลงถม อาปาก้าลงถม เจ็ดร้อยบาท มีปิดตายืนครับ สวยมาก เจ็ดร้อยบาท วัดอนงครับพี่ปางซ่อนหานะครับเนี่ย ปึ๊กเลยครับ สังกระจายวัดอนง ผายอด ยอดนิยมอย่างนั้นเลยนะครับพี่ เก่า ขอเจ็ดร้อยบาท และมีพระกิ่งไพรีพินาศครับพี่ วัดบวร โคตรสวยเลยครับ โบแหลมโบเหลี่ยมครับ มี เจ็ดร้อยบาท และ พระพุทธชินราชอินโดจีนวัดสุทัศน์ครับ พิมพ์ต้อ เนี่ยสุดยอดเลยจ้ะพี่จ๋า องค์นี้มีโค้ดด้วยนะครับพี่ นี่ครับ อืมนี่ครับพี่ โค้ดตอกไม่เต็มแบบนี้สุดยอดแล้วครับ สุดยอดเลยพี่องค์นี้สวยจริงครับ ผิวมะละ นี่ขอหนึ่งพันพี่หนึ่งพัน สวยจริงครับ อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะ พบเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ